สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองละเลงข่าวนะครับรายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุยและวิเคราะห์ร่วมกับคุณผู้ชมทุกคนครับวันนี้มาในรูปแบบเดิมนะครับมานั่งเล่ากันอีกแล้วยังไงก็ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับที่ดีนะครับทั้งในรูปแบบนั่งเล่าแล้วก็รูปแบบของการลงเสียงและนี่คือคอนเทนต์ที่มีคนคอมเมนต์เยอะมากนะครับว่าให้ลองทำดูหน่อยได้ไหมอยากรู้จริงๆว่าตอนนี้เรื่องราวของดาวรุ่งเนี่ยมีแข้งคนไหนที่มีค่าตัวประเมินสูงสุดๆบ้างเรามาดู 8 แข้งดาวรุ่งที่เกิดหลังปี 2000 แต่ว่าตอนนี้ค่าตัวพุ่งขึ้นเรื่อยๆจนน่าตกใจเลยครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของค่าตัวเนี่ยนะครับเราอ้างอิงจากเว็บไซต์นี้เลยที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเป็นเว็บไซต์ที่ทุกๆสื่อนะครับชอบที่จะเอาสถิติตรงนี้นะครับนำมาอ้างอิงถ้าใครอยากรู้ว่าคนนั้นคนนี้เนี่ยค่าตัวประเมินณเวลานี้เท่าไหร่กันแล้วเนี่ยก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับและเด็กหนุ่มที่อายุน้อยร้อยล้านอันนี้ร้อยล้านจริงๆแล้วเป็นร้อยล้านยูโรคนแรกก็คือจาดอนซานโชนั่นเองครับจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับมีค่าตัวประเมินณเวลานี้นะครับ117 ล้านยูโรคือราคาประเมินเท่านั้นนะครับมันอาจจะมากกว่านั้นหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่การดีลกันของแต่ละสโมสรแต่ผมเชื่อว่าซานโชถ้ามีการย้ายทีมคงเป็นนักเตะที่มีค่าตัวมหาศาลด้วยวัยที่ผมต้องบอกว่าตอนนี้ยังเข้าผับไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าอยู่ประเทศไทยนึกออกไหมฮะเพราะว่าเขาก็เพิ่งจะ 20 ปีเต็มไปเมื่อวันที่ 25 มีนาคมเท่านั้นเองครับก็เพิ่งจะเข้าผับได้เมื่อเดือนมีนานี่เองนะก็สำหรับซานโชเนี่ยนะครับเริ่มฉายแววในรั้วอะคาเดมี่ของเรือใบสีฟ้าตั้งแต่เด็กๆเลยครับจนทางด้านของคาดูอามูบารักเนี่ยนะครับประธานของสโมสรเนี่ยเคยบอกว่าต้องดันซานโชขึ้นมาชุดใหญ่ให้ได้เส้นทางของเจ้าตัวกับเรือใบสีฟ้าเนี่ยมันก็มีจุดพลิกผันนะครับมาในช่วง pre-season ปี 2017 เจ้าตัวไม่ติดทีมนะครับในการไปลุย pre-season ซึ่งเจ้าตัวตอนนั้นอายุ 17 ปีแล้วก็จนสุดท้ายท้ายสุดครับเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมปี 2017 ซานโชชีพจรลงเท้าครับย้ายจากลีกบ้านเกิดไปยังต่างแดนที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวเพียงแค่ 8 ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับค่าตัวถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับประมาณ 351 ล้านบาทโดยประมาณก็สถิติของซานโชนะครับในการลงเล่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยผมบอกว่ามันก็ทำลายสถิติในหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นสถิติที่เขาเป็นผู้เล่นจากอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในลีกเยอรมันแล้วตอนนี้ผลงานของเจ้าตัวนะครับจากการลงเล่น 35 นัดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้เนี่ยเจ้าตัวยิงไป 17 ประตูกับ 19 แอสซิสต์ซึ่งนั่นหมายความว่าเขามีส่วนร่วมกับการทำประตูเนี่ยสูงถึง 36 ประตูครับมากกว่าจำนวนนัดที่เขาลงเล่นซะอีกนี่คือค่าเฉลี่ยที่สุดยอดมากๆกับแข้งดาวรุ่งรายนี้ครับแล้วก็จากการโชว์ฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่องตอนนี้ทำให้ซานโชเป็นที่จับตามองของยักษ์ใหญ่ในเกาะอังกฤษเยอะแยะมากมายหลายทีมครับแต่ว่ายักษ์ใหญ่ที่มีข่าวหนาหูที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ต้องรอดูครับว่าอนาคตของซานโชเนี่ยจะได้กลับมายังเมืองแมนเชสเตอร์แต่ไปสวมใส่เสื้อสีแดงหรือเปล่าอันนี้รอติดตามและทุกคนคิดว่าไงคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับอายุน้อยร้อยล้านคนที่ 2 ครับ คนนี้ก็เพิ่งจะย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ แล้วก็แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวเอลิง บราวน์ ฮาแลนด์นั่นเองครับ อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ราคาประเมินล่าสุด 72 ล้านยูโรครับเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยเริ่มรู้จัก เอริงบราวน์ฮาแลนด์ตั้งแต่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทีมเรดบูลซาบวกนะครับซึ่งเป็นทีมดังจากลีกออสเตรียก่อนที่เขาจะย้ายมาระเบิดฟอร์มกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในซีซั่นนี้ครับเอริงบราวน์ฮาแลนด์นะครับเริ่มอาชีพการค้าแข้งเนี่ยในลีกนอร์เวย์กับริฟ FK ครับซึ่งเขาเริ่มตอนนั้นเนี่ย15 ปีก็ได้ลงเล่นแล้วเป็นสโมสรแรกของพ่อเขาเหมือนกันคุณพ่อเขาก็เป็นนักฟุตบอลเหมือนกันนะครับแล้วก็ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของบริน FK ไป 16 นัดซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับเอริงบราวน์ฮาแลนด์เนี่ยฟอร์มไปสะดุดตาโอเลกุนนาโซชาเข้าอย่างจังครับแล้วก็ดึงตัวไปอยู่กับสโมสรโมแล้วกลายเป็นว่าโซชาคุมโมอยู่ตอนนั้นนะครับก็เอริงบราวน์ฮาแลนด์เนี่ยก็ยิงไป 16 ประตูในทุกรายการให้กับโมขึ้นแท่นเป็นดาวซัลโวประจำทีมแล้วก็คว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีในปี 2018 และจากผลงานที่โดดเด่นครั้งนั้นครับทำให้เอริงบราวน์ฮาแลนด์ครับได้ย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับไปอยู่กับเรดบูลซาบวกในปี 2018 หลังจากฟอร์มของเอริงบราวน์ฮาแลนด์นะครับเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ย้ายมาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับก็ย้ายมาด้วยสนนราคาค่าตัว 18 ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ 710 ล้านบาทเขาลงเล่น 3 นัดแรกที่ฮาแลนด์ลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์เนี่ยเขายิงไป 7 ประตูใน 3 นัดแรกเป็นสถิตินะฮะเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาที่ทำได้ 7 ประตูในการลงเล่น 3 นัดแรกและก็รวมทั้งฤดูกาลทั้งซีซั่นนี้ของฮาแลนด์กับดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับฮาแลนด์ยิงไปแล้ว 9 ลูกกับ 2 แอสซิสต์ในการลงเล่น 8 เกมในลีกนับว่าเป็นผลงานที่มหัศจรรย์อย่างมากครับกับเด็กคนนี้ยังไม่รวมนะครับที่เขาลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำนี่คือหนึ่งในนักเตะที่จะก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ในอนาคตอย่างแน่นอนครับอายุน้อยร้อยล้านคนที่ 3 ครับอัลฟอนโซ เดวิสครับจากบาเยิร์นมิวนิกครับค่าตัวราคาประเมิน 45 ล้านยูโรครับเดวิสเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากครับเขาเกิดที่ค่ายลี้ภัยนะฮะเขตฝั่งตะวันตกของโกมัวประเทศกามาครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นชาวลิเบียครับก่อนจะหนีสงครามกลางเมืองแล้วย้ายไปอยู่กาหน้าซึ่งตอนที่อัลฟอนโซ เดวิสเกิดมานะครับคือปี 2002 ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะอพยพไปทางฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกก่อนจะย้ายมาอยู่ในแคนาดาสมัยที่เขาอายุได้ 5 ขวบเขาก็เลยเป็นสัญชาติของแคนาดาไปเลยนะตอนนี้นะครับหลังจากย้ายมาอยู่ที่แคนาดานะครับเขาก็เริ่มรู้จักฟุตบอลแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับมันมากขึ้นครับจนทำให้อัลฟอนโซ เดวิสครับได้โอกาสลงเล่นกับทีมท้องถิ่นอย่าง Edmonton International แล้วก็ Edmonton Striker ก่อนที่ปี 2015 เขาจะก้าวไปอยู่ที่ Academy ของ Vancouver Whitecaps ครับแล้วก็ขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่ของทีมในที่สุดและเดวิสครับหลังจากค้าแข้งกับ Vancouver Whitecaps เป็นเวลา 3 ปีในปีสุดท้ายปี 2018 เขาทำผลงานยิงได้ 8 ประตูด้วยนะรวมกับฟอร์มผลงานในสนามที่เก่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ทีมใหญ่ในยุโรปเนี่ยต่างหมายมั่นปั้นมือว่าจะดึงเขามาอยู่กับทีมให้ได้สุดท้ายครับสโมสรที่ได้อัลฟอนโซ เดวิสมาอยู่เนี่ยนะครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับได้มาด้วยค่าตัวราวๆ 13.5 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งอัลฟอนโซ เดวิสเนี่ยเป็นนักเตะที่ถนัดซ้ายมีจุดเด่นเรื่องของความเร็วไปกับบอลได้อย่างคล่องแคล่วเฉลี่ยแล้วนะครับอัลฟอนโซ เดวิสจะเลี้ยงผ่านคู่แข่งต่อเกม 3.3 ครั้งต่อเกม ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดของอัลฟอนโซ เดวิสเลยครับฤดูกาลปัจจุบันเจ้าตัวยิงไป 1 ประตูจากการลงเล่น 26 นัด ต้องบอกตรงๆว่าในช่วงหลังเนี่ยอัลฟอนโซ เดวิสจะเล่นในตำแหน่งวิงแบ็คครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจมันไม่ใช่เรื่องของการยิงประตู แต่เป็นเรื่องของการเลี้ยงผ่านครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบ็คจอมบุกเหมือนกันนะครับสำหรับอัลฟอนโซ เดวิสและด้วยวัยแค่นี้เนี่ยเกิดปี 2002 ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ 18 ปีเท่านั้นเองครับ แต่ว่าค่าตัวเขาอย่างที่บอก 45 ล้านยูโร ลองไปคำนวณเป็นเงินบาทไทยดูครับว่า100 ล้านจริงๆไหม ไปกันที่อายุน้อยร้อยล้านคนที่ 4 ครับเฟรนานตอเรสจากบาเลนเซียครับ 45 ล้านยูโรเช่นเดียวกันครับปีกขวาวัย 20 ปีจากสโมสรบาเลนเซียนะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งหนุ่มที่เนื้อหอมสุดๆในเวลานี้ครับเพราะว่าเขาเป็น key man คนสำคัญให้กับทัพไอ้ค้างคาวบาเลนเซียครับผลงานในฤดูกาลนี้ 6 ประตูกับ 7 แอสซิสต์จากการลงสนาม 35 นัดรวมทุกรายการ สถิติของเขาที่มากกว่าเรื่องของ 6 ประตูกับ 7 แอสซิสต์คือเขาสามารถสร้างสรรค์โอกาส 1.24 ครั้งต่อเกมนะฮะเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ 2.2 ครั้งต่อเกม สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษทั้งหมด 2.8 ครั้งต่อเกมนั่นหมายความว่าเขามีส่วนร่วมกับเกมรุกมากๆ และนี่คือสถิติค่าเฉลี่ยที่เฟร์นานตอเรสทำได้ดีมากๆ จนทำให้เขาตอนนี้กลายเป็น key man คนสำคัญของบาเลนเซีย และทีมใหญ่หลายทีมให้ความสนใจเขาอยู่ณขณะนี้ครับอายุน้อยร้อยล้านคนที่ 5 ครับเวนิซิอุสจูเนียร์ครับจากเรอัลมาดริดนั่นเอง จริงๆ อันดับ 3 4 5 นี่ต้องบอกว่าค่าตัวใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับสำหรับเวนิซิอุสจูเนียร์นะครับเขาเป็นแนวรุกที่หลายคนรู้จักกองหน้าวัย 19 ปีรายนี้นะครับเรอัลมาดริดเนี่ยยอมฉีกสัญญาจากฟลาเมงโกตั้งแต่เจ้าตัวอายุได้ 17 ปี ซึ่งสิ่งที่ทำให้ราชชุดขาวตัดสินใจฉีกสัญญาเวนิซิอุสจูเนียร์ตั้งแต่อายุ 17 เนี่ยเพราะว่าฝีเท้าของเขาที่ฉายแววตั้งแต่เด็กครับย้อนกลับไปหน่อยครับปี 2017 วินิซิอุสจูเนียร์ลงสนามให้ฟลาเมงโกไป 37 นัดทำไป 4 ประตู ปี 2018 ครับลงเล่น 32 นัดทำได้อีก 10 ประตู จากผลงานในตอนนั้นเนี่ยทำให้เทเลกราฟยกให้เขาติดอันดับที่ 39 บนชาร์ตนักเตะที่อายุน้อยกว่า 21 ปีที่ดีที่สุดในโลก โดยที่วินิซิอุสเนี่ยครับเป็นนักเตะจากอเมริกาใต้คนเดียวเท่านั้นที่ติดชาร์ตนั่นหมายความว่าสายตาทุกสายตาในเวทียุโรปเนี่ยจับจ้องไปที่เด็กหนุ่มคนนี้ตั้งแต่ปี 2018 แล้วครับทีนี้พอย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดครับผลงานวินิซิอุสกับเรอัลมาดริดเนี่ยตอนนี้เขายิงไป 7 ประตูกับ 15 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 59 นัดรวมทุกรายการ และยังสร้างสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในศตวรรษที่ 21 ที่ยิงประตูได้ในศึกเอลกลาซิโกด้วยวัย 19 ปี 233 วัน เขาทำลายสถิติเดิมของใครรู้ไหมครับเลโอเนล Messi ครับเลโอเนล Messi เคยทำไว้ได้เมื่อปี 2007 ขณะที่ตอนนั้นเนี่ย Messi อายุเพียง 19 ปี 259 วัน แต่วินิซิอุสทำลายไปเรียบร้อยแล้วครับก็สมราคา 45 ล้านยูโรซึ่งเป็นราคาประเมินมันอาจจะแพงกว่านั้นแน่นอนถ้าวินิซิอุสย้ายทีมครับอันดับที่ 6 ครับเดยัน คูลูเซฟสกี้จากปาม่าราคาประเมินอยู่ที่ 31.5 ล้านยูโรกองกลางวัย 20 ปีที่ย้ายจากอาตาลันตาไปเล่นกับปาม่าเนี่ยนะครับด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ ซึ่งหลังจากนั้นครับเขาโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกับปาม่าจากผลงาน 5 ประตูและ 7 แอสซิสต์ในการลงเล่น 22 นัดในศึกกันโชเซเรียคูลิเซฟสกี้มีจุดเด่นที่การส่งบอลผ่านบอลไปให้กับเพื่อนครับค่าเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นตัวหลักของการจ่ายบอลต่อเกมเลย โดยค่าเฉลี่ยนะครับบอกว่าการสร้างสรรค์โอกาสและการส่งบอลแบบ killer pass ต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ 2 ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ต่อเกม 2 ครั้ง แล้วก็มีโอกาสสับไกลยิง 1.5 ครั้งต่อเกม ส่วนเรื่องของการแย่งบอลก็ไม่น้อยหน้าครับ 2.2 ครั้งต่อเกม อันนี้คือค่าเฉลี่ยนับรวมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นในต่อเกมจริงๆมันอาจจะมากกว่านั้น แต่นี่คือการเฉลี่ยรวมทั้งหมด ซึ่งก็ถือเป็นสถิติที่น่าสนใจมากๆครับ จากผลงานแล้วก็ฝีเท้าทำให้สโมสรยักษ์ใหญ่ในเซเรียอาอิตาลีอย่างยูเวนตุสครับเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วครับด้วยราคาค่าตัว 35 ล้านยูโร โดยสัญญาเนี่ยยาวไปถึงปี 2024 เลย แต่ว่าคูลูเซฟสกี้ในซีซั่นนี้นะครับจะยังอยู่ค้าแข่งกับปาม่าไปก่อนจนจบฤดูกาลแล้วก็ย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสนั่นเองครับเห็นไหมครับว่าราคาประเมิน31.5 ล้านยูโร แต่ว่าพอจ่ายจริงๆยูเว่จ่ายสูงถึง 35 ล้านยูโร เพราะฉะนั้นนี่คือราคาประเมินครับมันอาจจะสูงไปมากกว่านั้น แต่ว่าแน่นอนที่สุดครับพวกนี้คืออายุน้อยร้อยล้านจริงๆครับอันดับที่ 7 ครับเป็นทางด้านของซานโดโตนาลีครับจากเบรซ่าราคาประเมินอยู่ที่ 31.5 ล้านยูโรครับดาวรุ่งวัย 19 ปีรายนี้มีฉายาว่า New เปโลครับเพราะว่าสไตล์การเล่นหน้าตาทรงผมคล้ายมากๆกับเปโลสมัยหนุ่มๆครับโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับแล้วก็ยังพาต้นสังกัดเลื่อนชั้นจากเซเรียบีมาอยู่ในลีกสูงสุดอีกด้วยในซีซั่นนี้ครับปิโลยังเคยออกมาพูดถึงรุ่นน้องรายนี้นะครับว่าโตนาลีเนี่ยจะเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในเซเรียอาอิตาลีโดยเฉพาะในตอนนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าเริ่มฉายแววให้เห็นแล้ว ปัจจุบันฤดูกาลนี้ครับตอนนี้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดไป 26 นัดทำไป 1 ประตูและก็ 6 แอสซิสต์เจ้าตัวเนี่ยนะครับมีจุดเด่นในการส่งบอลและก็ลูกนิ่ง ค่าเฉลี่ยเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ 1.3 ครั้ง มีโอกาสส่องไกล 0.8 ครั้งต่อเกม แย่งบอล 1.1 ครั้งต่อเกม แล้วก็เป็นตัวหลักในการจ่ายบอลมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นห้องเครื่องของทีมนะครับสไตล์การเล่นเนี่ยก็คือยืนอยู่ตรงกลางเลยเป็นมิดฟิลด์อยู่ตรงกลางนะครับเป็นตัวโฮบอลด้วยคอยตัดเกมด้วย รวมถึงเล่น box to box ก็ทำได้ คือทำได้หมดเลยครับทุกอย่างที่กองกลางควรจะทำได้ แต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของการเนี่ยแหละครับควบคุมเกมทางกลางสนาม ไม่ได้ขึ้นไปเติมเกมเล่นเกมรุกอะไรแบบนั้น ก็ต้องดูนะครับว่าอนาคตของซานโดโตเนลลี่เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงต่อไปแต่ผมเชื่อว่าจะต้องมียักษ์ใหญ่มาทาบทามเขาแล้วก็ดึงเขาไปสู่ทีมแน่นอนครับอายุน้อยร้อยล้านคนสุดท้ายครับ อันดับที่ 8 ไรอันเซซินยงครับจากสเปอร์ ราคาประเมินอยู่ที่ 31.5 ล้านยูโรครับ ดาวรุ่งคนนี้ครับต้องบอกว่ามีความสารพัดประโยชน์มากๆครับด้วยวัย 19 ปีของเขาเนี่ยเขาแจ้งเกิดจริงๆกับฟูลแลมนะครับแล้วก็ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่ว่าก็มักจะขยับขึ้นมาเล่นปีกบ้างในบางครั้ง ซึ่งจุดเด่นครับคือการเติมเกมรุกของเซซิยงเนี่ยทำได้ดีมากๆ มันก็เลยทำให้ทีมอย่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะครับคว้าตัวเขามาร่วมทีมด้วยราคาค่าตัวตอนนั้น 25 ล้านปอนด์สัญญา 5 ปีด้วยกัน ต้องบอกว่ามันมี add-on ที่เพิ่มขึ้นอาจจะเป็น 30 ล้านปอนด์ได้ในอนาคตตามเงื่อนไขที่สเปอร์ตกลงกับฟูลแลมเพราะฉะนั้นราคาตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้หนีกันมาก แต่ว่าราคาตอนนั้นถ้า 30 ล้านปอนด์เนี่ยแพงกว่าราคาประเมินอีกนะ เพราะว่าราคาประเมินคือ 31.5 ล้านยูโรครับค่าเงินปอนด์กับเงินยูโรเนี่ยมันต่างกันสำหรับผลงานตอนที่เขาแจ้งเกิดกับฟูลแลมเนี่ยเขาก็ลงเล่นไป 120 นัดทำประตู 25 ประตู แล้วก็ 18 แอสซิสต์ซึ่งมันในตำแหน่งวิงแบ็กแล้วก็ปีกนะ นึกออกไหมฮะ คือมันก็เยอะมากแล้วนะครับ ส่วนผลงานสเปอร์ตอนนี้ครับเซติยงลงเล่นไปแล้ว 12 นัดทำ1ประตู 1 แอสซิสต์ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นกับสเปอร์ที่ตอนแรกก็รุ่มๆดอนๆหน่อย แต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นตัวสอดแทรกได้บ้าง แต่ผมเชื่อว่าด้วยการขัดเกลาของ โจเซ่ มูรินโญ่แล้วก็ด้วยความที่ตัวเขายังอายุน้อยเนี่ยยังมีโอกาสอีกมากรออยู่ครับถ้าไม่สามารถเติบโตกับสเปอร์ได้ก็เชื่อว่าจะมียักษ์ใหญ่หลายๆทีมเล็งเขาอยู่ในการที่จะดึงเขาไปเสริมทัพแน่นอนครับและนี่คือ8นักเตะครับที่ต้องบอกว่าอายุน้อยร้อยล้านจริงๆครับเพราะว่าพวกเขาทั้งหมดเกิดหลังปี 2000 ครับเนี่ยแหละครับเป็นเรื่องของนักเตะดาวรุ่งที่ทุกคนขอมาแล้วถ้าอยากจะได้เรื่องอะไรอยากให้มานั่งเล่าเรื่องอะไรอยากจะให้วิเคราะห์เรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาครับเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าอย่าลืมนะครับคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเกมเองละเลงข่าวครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์วันนี้ลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการเสพคอนเทนต์ขอบสนามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ